สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆแม่ตุ้มพาทำ Channel มาอีกแล้วนะคะ วันนี้มาแนะนำร้านโรตีค่ะ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะคะเยื้องๆกันนิดนึงเยื้องๆกับประตูทางเข้าโรงพยาบาลนิดนึงนะคะ ร้านนี้สะดุดตาเนื่องจากอะไร มีหลายสีค่ะ หลายสีนะคะ เนื่องจากว่าแป้งของน้องเขาทำใหม่นะคะ ขายดิบขายดีทำกันทำไปขายไปว่างั้นเนาะทำกันแทบไม่ทันเลยนะคะ แป้ง โรตีนี่จะอร่อยก็อยู่ที่แป้งนะคะ อันนี้แป้งใส่งาดำด้วยนะคะ เป็นรสใบเตยเนาะกลิ่นใบเตยนะคะ พี่ๆน้องทำไปขายไปนะคะ จะไม่ใส่สารกันบูดนะคะ สามารถอยู่ได้แค่สองวันเองค่ะ ซื้อส่งไปให้คนที่รู้ใจคนที่อยากจะส่งมอบไปให้นี่ก็ต้องรีบส่งแบบด่วนๆเลยนะคะ ไม่นั้นเดี๋ยวแป้งจะขึ้นรานะคะ เพราะว่าทางร้านจะไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะทำใหม่สะอาดทุกวันทำกันทุกวันเลยค่ะทำไปขายไปนะคะ ไม่ได้ทำสต็อกนะคะ นี่ค่ะมีแป้งหลายหลากหลายสีนะคะ น่ากินมากๆเลย เส้นสีสันน่ากินนะคะแม่ตุ้มสะดุดตาร้านนี้แล้วก็เป็นร้านเจ้าประจำของแม่ตุ้มนะคะ นี่ค่ะ มีแป้งเป็นเผือกเป็นเมลอนนะคะ หลายหลากสี ส่วนใหญ่ก็จะทานกันจะเป็นกลิ่นใบเตยเนาะสีเขียวนะคะ ใส่งาดำด้วยแป้งนิ่มมากๆนะคะพี่ๆน้องๆร้านนี้การันตีโดยแม่ตุ้มพาทำ Channel ค่ะ นี่นะคะนี่เลือกซื้อเลือกสั่งกันเอาได้เลยนะคะ บอกแม่ค้าว่าจะอยากได้แบบไหนนะคะ แล้วก็ราคานะคะดูสิคะติดป้ายราคาชัดเจนนะคะร้านนี้ไม่มีอำไม่มีกักกันนะคะ บอกราคาชัดเจนค่ะ เราเป็นผู้บริโภคเนาะเราต้องการความถูกต้องนะคะ บอกราคาชัดเจนอย่างนี้เราก็ถูกตาถูกใจนะคะ
ไอ้สีม่วงๆนี่คือ
แล้วก็ดูสิสะอาดสะอ้าน
เผือก
มีให้เลือกมากมายนะคะ
เผือก
แม่ตุ้มพาทำ Channel นะคะ
สีชมพู
ขอแนะนำนะคะร้านนี้อยู่ตรงเยื้องๆกับทางเข้าประตูโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะคะ
เมลอน
ถ้ามาเสาร์อาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์ก็
จ๋า
ด้านนี้ก็จะเป็นรถ
แป้งงาดำ
ติด สักหน่อยนะคะ ต้องใจเย็นๆ เพราะว่าร้านโรตีมีหลายร้านแล้วก็ประชาชนนักท่องเที่ยวก็จะมาซื้อโรตี เพราะว่าเป็น unseen ของอยุธยาเลยนะคะ จุดนี้ขายโรตีกันหลายร้าน แต่แม่ตุ้มชอบร้านนี้ค่ะ <laughs> อร่อยแน่นอนแป้งนิ่มมากเลยค่ะพี่ๆน้องๆทำวันต่อวันทำไปขายไปนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าจะใส่สารกันบูดนะคะ การันตีโดยแม่ตุ้มพาทำ Channel ค่ะ วันนี้แม่ตุ้มพาทำ Channel ก็ซื้อโรตีไปให้คนที่รักของแม่ตุ้มนะคะ อยู่ต่างจังหวัดเนาะแม่ตุ้มก็จะส่งไปรษณีย์ไปให้นะคะ ส่งแบบด่วนๆนะคะ จะได้กินแบบเร็วแล้วก็อาหารไม่เสียด้วยค่ะ น่ากินมากๆเลย ถูกตาถูกใจนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาร้านนี้ก็ต้องมอง อู้ร้านสะอาดสะอ้าน นั่นนะคะนี่ เบอร์โทรมีขึ้นไว้ให้นะคะ
สายไหมสามห้าสามสี่ร้อยค่ะ มีดั้งเดิมใบเตยสตรอเบอรี่ส้มองุ่นแป้งสามารถเลือกได้หลายสีค่ะ ถ้ามาเสาร์อาทิตย์ก็โทรสั่งล่วงหน้าก่อนก็ได้ ถ้าของเยอะค่ะ ซื้อครบสามร้อยแถมฟรีหนึ่ง
อืม เออเยี่ยมมาก
ค่ะร้านอยู่เยื้องๆกันหน้าโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ น่ารักมาก แม่ตุ้มเชิญชวนนะคะ มาเที่ยวอยุธยามาดูมรดกโลกมาดูเมืองเก่ากรุงเก่าแล้ว แวะมาทางด้านหน้าโรงพยาบาลได้นะคะ มาซื้อโรตีสายไหม อย่าให้แต่ต่างชาติทานนะคะ คนไทยเรานี่ก็สมควรกับการรับชิมมากๆเลยค่ะ มันการันตีความอร่อยนะคะ ชาวอยุธยายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ร้านค้าขายโรตีสายไหมทุกๆร้านหน้าโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นแถบไหนนะคะ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวยินดีต้อนรับลูกค้านะคะ มารับชมรับชิม มาซื้อติดไม้ติดมือฝากพี่ๆน้องๆฝากคนที่รักกันได้นะคะ ตุ้มพาทำ Channel ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆมากนะคะ วันนี้ที่มารับชมโรตีสายไหม unseen ของอยุธยาค่ะ ดีใจมากๆนะคะ ได้โฆษณาโรตีสายไหม <laughs> ของอยุธยานะคะ